เป็นคำถามจากสายด่วนสุขภาพจิตเช่นกันครับไปฟังกันเลยครับ
ผู้หญิงไม่ต้องการมีเซ็กส์กับผู้ชายในขณะที่แต่งงานกันแล้ว ไม่ทราบว่าผู้ชายจะรับได้หรือเปล่าคะ หรือจะทำอย่างไรให้เขารู้ว่าเซ็กส์ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตคู่ค่ะ
โอ้ แต่งงานแล้วไม่มีเพศสัมพันธ์จะพูดอย่างไรให้ผู้ชายเข้าใจคุณหมอช่วยคนนี้หน่อยครับ
<laughs> ไม่เข้าใจ ผมเชื่อว่าไม่มีผู้ชายคนไหนเข้าใจนะฮะ
นั่นน่ะสิ
หรืออาจจะเป็นความเข้าใจผิดของผู้หญิงก็ได้ที่เขาจะคิดว่า เรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยก็คงรู้สึกคล้ายๆกับตัวเขามั้งเพราะเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะ
แต่ฟังดูยังเด็กนะฟังเสียงยัง
อืมเสียงยังกับค่ะ
แต่ไม่ได้บอกอายุ
บางทีเขาเลยคิดว่าผู้ชายเนี่ยอาจจะคิดเหมือนกันนะคือไม่ค่อยมีความสนใจเรื่องนี้นะฮะ
แต่งครับ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมถ้าจะไม่มีเพศสัมพันธ์กันเลย
ครับ
นะฮะก็อาจจะเป็นปัญหาเหมือนกันเพราะผู้ชายเนี่ยถ้ายิ่งแต่งงานกันใหม่ๆด้วยนะแล้วก็ใกล้ชิดกันเนี่ยมีความรู้สึกต้องความต้องการทางเพศ
อือฮึ
ครับ
จะเป็นความคาดหวังอย่างหนึ่งว่า จะมีเพศสัมพันธ์ ถ้าไม่มีเนี่ยเป็นปัญหาแน่นอนเลยผมว่านะฮะ
อืม
ผมคิดว่าตรงนี้อาจจะคุณผู้หญิงอาจจะต้องปรับนิดหนึ่งนะว่า
ครับ
เพศสัมพันธ์อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ในชีวิตเขาก็ได้แต่ว่าคงต้องมีบ้างนะฮะแต่ว่าจะทำยังไงให้ผู้ชายเนี่ยสามีเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของเขาด้วยว่าไม่ใช่เพศสัมพันธ์อย่างเดียวนะ ฉันต้องการความรักความอบอุ่นการดูแลเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผู้ชายบางคนหรือหลายๆคนก็ลืมไปเหมือนกันนะฮะซึ่งทำให้เป็นปัญหาเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะหรือถ้ามาปรับความเข้าใจกัน ได้ในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะฮะเพราะจะทำให้เขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีในเรื่องเพศและเรื่องอื่นๆได้ถูกต้องด้วย
อือฮึ
คือได้เรียนรู้ว่าเอ้ยเขาคิดยังไงนะฉันคิดยังไงนะฮะแล้วก็ปรับความต้องการให้ตรงกัน
ครับ
นะฮะ
เป็นไปได้ไหมฮะว่าเคยมีเพศสัมพันธ์กันแล้วแต่ไม่เป็นที่ประทับใจ อย่างไรก็แล้วแต่สถานการณ์มันบังคับให้เขาต้องแต่งงานกันคราวนี้พอแต่งงานกันคราวนี้ ก็เลย คิดว่าเอาใช้ชีวิตคู่กันโดยไม่ต้องมีเพศสัมพันธ์กันแล้วกันแต่มันฟังไงก็พูดมาฟัง
ครับ <laughs> มีความเป็นไปได้เหมือนกันหรือผู้หญิงหลายๆกรณีเนี่ยอาจจะไม่มีความสุขกับการมีเพศสัมพันธ์
นั่นน่ะสิ
อืม
หรือเจ็บปวดจากการมีเพศสัมพันธ์เพราะว่าผู้ชายอาจจะ
ค่ะ
ไม่ได้ดูรายการชูรักชูรสเนี่ยนะฮะไม่มีเทคนิคที่จะทำให้เกิดความประทับใจในเรื่องนี้นะ
ครับ
ก็จะทำให้มีความรู้สึกไม่ค่อยดีต่อเรื่องการมีเพศสัมพันธ์
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันคงต้องแก้ปัญหากันกับคู่ของตัวเองแล้วอะค่ะจะแก้กันยังไงดีคะอย่างงี้
ครับ ผมคิดว่าถ้าเขาได้เปิดใจกันนะฮะได้เปิดใจกันคุยกันระหว่างสามีภรรยากันในเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ว่าคิดยังไง
อืม
ต้องการยังไงเนี่ยอันนี้จะช่วยได้เยอะนะฮะเพราะบางทีเราต่างคนต่างคิดเราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง
ค่ะ
ครับ
นะฮะการได้คุยกันเนี่ยก็อาจจะทำให้มาประนีประนอมกันได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้ายังรู้สึกเป็นปัญหาอยู่ก็น่าจะปรึกษากับคนที่มีความรู้เรื่องทางเพศ
ครับ ครับ
นะฮะ
แต่ครับ
ค่ะ
เพื่อหาทางแก้เพราะบางทีปัญหาลึกๆอยู่ที่ผู้หญิงเหมือนกันนะฮะอาจจะมีประสบการณ์เรื่องทางเพศหรือถูกปลูกฝังมา
ครับ
อืม
ในเรื่องนี้มากทำให้ปิดกั้นต่อเรื่องทางเพศ
ครับ
แล้วก็เลยไม่มีความสุข แบบนี้อาจจะต้องรักษานะอาจจะต้องพบกับจิตแพทย์คุยกันเพื่อให้คลี่คลายในความรู้สึกลึกๆเหล่านี้นะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งบางทีสะสมมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกัน
แต่คุณหมอพนมพูดถูกต้องคุยกันก่อนทุกวันนี้ผมเวลาจะนะฮะมี special show ก็ต้องคุยกันก่อนนะ
ครับ
เพราะให้แน่ใจว่าต้องการด้วยกันทั้งสองฝ่าย